พอก็ใช้บัตรได้เนาะ
ใช่จ้ะ
ได้ไปเลย
ทำบุญทำอะไรไม่ได้เลยนะที่เลยเขาไม่ได้ซื้อพักนะ
อ๋อใช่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 จ้ะ
จนโควิดอย่างเดียว
อืมอืมอืม
ผมมันปุ๋ยเคมีถุงเงือกเกือบพันเนาะ วันนี้เก็บ จะได้พอห้าร้อยไม่รู้
ปลูกประมาณจักไร่ครับเนี่ย
ประมาณทางมะเขือเปราะมะเขือ
อืม
จะฉีดยาก็ไม่คุ้มค่ายา
ต้องมีโมอะไร
คุ้มมาช่วงนี้ ได้แต่ อายุมันไม่
พื้นที่แล้วผมมันช่วงคลองแล้วมันมันตันหมดเลยทางทางถ่ายนู่น
แบบนี้มันแน่นหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับเนี่ยแต่ต่อขึ้นมันขึ้นเลย
โมนฉีดโอ้สลับพัด
เรายังมาเจอไอ้ เพลี้ยลงนอน ยังมาเจอนอนพวกเพลี้ยระบาดอีก
อืม
วิ่งเลยเนี่ย
ซื้อยามาฉีดก็ไม่คุ้ม โอ้ย หัว
ที่ขายช่วงนี้ได้ที่พ่อพันธุ์ก็มี โอ้ยทำไมมันจะกินสักที
พอดีราคาลงพอดี
<laughs>
ราคาลง
ทั้งหลายอยู่
ใส่ง่ายมุด ตักท่านไปได้เมียอยู่ไหนนี่น่ะ
เป็นนักข่าวอยู่เลยพี่ไม้เลยเนี่ย
ไปอยู่บ้านท่านนี่
ใช่จ้ะ
ประจำพี่ไม้เลย
เคยได้ไปไหม
จ้ะ
อืม อยู่ติดวัดแต่ติดใจวัด
เขาไปดีแล้ว <laughs> ระบาด
คิดว่าเขาเจอโอกาส ไม่ อืมก็ก็
ได้ตลอดคลอง คลองยาวสิบสามกิโลสูงได้แค่เจ็ดโล
อืม ราคาลงเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาลงตอนนี้ก็ส่ง ถุงสิบบาทยี่สิบบาท
ถุงหนึ่งประมาณกี่โลฮะ
ห้าโลครับ
ห้าโลยี่สิบบาท
ครับ เมื่อวานนี้ไปส่งก็ห้วยแถลงสิบบาท
อืมแล้วก่อนหน้านี้แหละครับมันขาย
โล ก่อนหน้านี้ก็เขาให้ถุงละห้าสิบหกสิบ
อืม แล้วปัญหาอย่างอื่นอีกเราเจอได้บ้างครับ
พวกเพลี้ยพวกแมลงลง ช่วงนี้หนอนหนอนเจาะ
อืม มันมาช่วงหน้าฝนนี่ครับ
อืมเพลี้ยมันลงช่วงแรงครับ
อืมอ๋อหน้าร้อน
ครับตอนนี้ก็มีฝนมาชาลางก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
อืมแต่ก่อนหน้านี้คือเจอปัญหาเรื่องเพลี้ยระบาด
ครับ
ลูกนาแรงอยู่ตรงว่าปีเนี่ย
อยู่อยู่
ทางชลประทานเข้าไป
มัน ช่วงปลายมันแล้วจะเรียกไงยาเป็น
วิ่งเลยเนี่ย
ซื้อยามาฉีดก็ไม่คุ้ม โอ้ยปลูกครับ
อืม
ไปปลูกแถวอุบลมากกว่า ครับ น้ำยังมีมากอยู่